ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ พบเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ พี่ครับ พี่ ผมมีเหรียญเงินหลวงพ่อเกษม พี่ดูครับ อือหือ นี่พี่ เป็นเหรียญเงินนะ ยอดนิยมเลยพี่ พี่ดูครับ อือหือนี่พี่ดู ความคมครับตาเป็นเม็ดเลยไหม ยอดนิยมนะครับพี่ ผมเห็น เหรียญแบบนี้ครับ เซียนใหญ่เขาขายกันเป็นล้านๆเลยพี่ เห็นเขาขาย <laughs> เซียนใหญ่นะพี่นะ รุ่นเนี้ย ยิ่งเป็นเหรียญเงินด้วยนะพี่ เห็นเขาที่ทำคลิปอัดกันนะ อัดคลิปอัดโอ้โหเล่นเป็นล้าน นี่ไปดูครับ ไม่รู้ว่าเขาขายกันได้จริงหรือเปล่า แต่ผมสองพันห้าพอ ของผมสองพันห้า จะขายเป็นล้านอย่างเขากลัวขายไม่ได้ ไม่มีใครซื้อ นี่ยังสวยเลยไปดูรอยตัด ไปดูด้านหลัง เป็นเหรียญเงินนะครับพี่ สองพันห้าร้อยบาท หลวงพ่อเกษมครับ นี่ ไปดูครับ โคตอก เหรียญเงินครับสวยจริงครับ สวยจริงครับ หลวงปู่สุนครับ จับกระเช้าเงิน สามพันห้าร้อยบาทงาแกะอย่างสวยเลยครับพี่ เอ้ยสุดยอด พี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพระประธานครับพี่ ลงชาติแดง นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ อกวี สวยงามมาก นี่ครับ ลงรักแดงครับพี่หรือชาติแดงครับ นี่ รักหนาๆเลยพี่ดูครับนี่ มวลสารเพียบ อยากจะขายสักพันหนึ่งครับเอาเจ็ดร้อยพอครับพี่แบ่งปันให้เจ็ดร้อยครับ ส่วนองค์นี้ ลงรักดำครับพี่ ลงรักปิดทองครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับวัดระฆัง รักหนาๆเลยครับ อืออย่างสวยเลยครับพี่ มีรักแดงรักดำนะ นี่ครับ อยากจะขายองค์ละพันพี่จะขายเจ็ดร้อยพอครับ สวยจริงครับ พี่ วัดเกศชัยโยครับยอดนิยมครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับ อือหือนี่ อือหือ นี่ครับ เจ็ดร้อยบาทแต่จะขายพันหนึ่งพี่ เจ็ดร้อยบาทพอ อยากขาย อยากขายที่สุด นี่ครับพี่ พระกิ่งเนื้อนาวะครับ พระกิ่งชินะบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ นี่ number จะมี number ด้วยนะครับ องค์ก้นอุดผงพายกุมาร สวยจริงครับพี่ หนึ่งพันบาทครับองค์เนี้ย หนึ่งพันบาทยอดนิยมนะครับพี่ กิ่งชินบัญชรครับ นี่ ดินวิเศษครับ หลวงพ่อกวยครับพี่แหวกม่านหลวงพ่อกวยครับ ดินวิเศษนี่ดูง่ายครับ พร้อมกับงา สิงแกะตาไฟครับตาแดงพ่อกวยครับขอหนึ่งพันบาท นี่แหละพี่เนื้อละเอียดละเอียดแบบนี้เลยดินวิเศษ พระสมเด็จแหวกม่านครับยอดนิยมครับยอดนิยม หลวงปู่สุขครับ อือหือโคตรเก่าเลยครับดูง่ายๆสบายตาเก่าถึงยุค นี่พร้อมตลับไปเลยครับ เอาพันเดียวพอ อยากจะขายพันห้านะพร้อมตลับเนี่ย พันเดียวพอครับ ปากหนามรุ่นแรกครับ สวย นี่ลงแลกเกอร์ครับพร้อมตลับ นี่จะพายเดียวขายพันหนึ่งแล้วพี่ เอาพร้อมตลับไปเลยพันเดียวพอครับ ไปดูครับ พันเดียวพอครับ สุดยอดแล้ววันนี้อยากขาย อี พี นี้ขายต่ำกว่าทุนทุกองค์เลยครับ ราคาแบ่งปันให้ พี่ครับ สนิมแดงครับ กรุศรีสวัสดิ์ นี่ ปกติ ได้พระกูแบบนี้มาต้องพันห้านะ วันนี้เอาพันเดียวพอองค์นี้โปรโมชั่นไป หนึ่งพันบาทครับเพิ่งได้มาใหม่ เบอร์เดิมครับเบอร์เดียวครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกครับ หลวงปู่ทวดครับพี่ปีศูนย์สองรุ่นลอยน้ำ พิธีดีพิธีใหญ่ครับ นี่กากยาหยักเต็มๆเลยครับสวยๆเลยครับพี่ พร้อมกับลูกอมเมฆสิทธิ์ อิทธิฤทธิ์เยอะ เจ็ดร้อยบาทโอ้โห เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ลีลาหนังตะลุงครับ เนื้อผงยาจินดามณีครับนี่ลงหลักหลวงปู่บุญไว้กลางบางแก้วครับ เจ็ดร้อยบาท พระปิดตาพี่ดูครับ เนื้อผงยานะครับ เนื้อผงยาจินดามณีครับ นี่ครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ โคตรสวยเลยครับนี่ เจ็ดร้อยบาท และพิมพ์เดียวกันแต่คนละเนื้อครับพี่ ครับ นี่องค์นี้ก็เนื้อผงยานะ แต่จะ แดงๆหน่อยครับนี่ครับสบู่เลือดแดงๆหน่อย คนละเนื้อ สวยสวยนี่พี่นะสวยเหมือนกัน นี่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ โคตรสวยเลยครับแต่ละองค์ คนละเนื้อเจ็ดร้อยบาท เห็นแล้วใจละลายเลยครับพี่ เห็นแล้วอยากได้อยากได้ พี่ครับ พระรอดกุวัดมหาวัน พิมพ์ใหญ่ นี่ครับหนึ่งในเบญจภาคีครับ ไปดูความสวยงามครับ เส้นน้ำตกเนี่ยพี่เห็นไหม นี่ นี่แหละครับกูวัดมหาวันชัดเจน เจ็ดร้อยบาท พี่ครับ หลวงปู่เผือกนี่มาครับขุดสะเล็ก ลงชาติแดงยังสวยเลยครับ นี่ขุดสะเล็กนะ ลงชาติแดงนะครับ นี่คนโบราณพี่เก็บรักษาพระเขาจะลงรักลงชาติ นี่ครับ เจ็ดร้อยบาท ขุดสะใหญ่ นี่ นี่องค์นี้แบบลงลงยางไม้พี่สมัยก่อนน่ะ ก็จะมีหลักมีชาติมี ยางไม้มีชนะลงเนี่ยครับ นี่ผมดูเป็นยางไม้นะขุดสะใหญ่ โอ้โหนี่ยังสวยเลยครับ เจ็ดร้อยบาท อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ อันนี้ไม่รู้ที่นะ สวยดีครับเก่า เจ็ดร้อยบาท มีนี่ ปิดตาหน้าหัวเข่าเหรอครับหรือพิมพ์จักรจันทร์ นี่ สวยมากเป็นเนื้อผงนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ สวยจริงครับ นี่ เก็บรักษาโบราณ สมัยก่อนนะเก็บอย่างเงี้ยครับ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ แล้วก็ พระสมเด็จ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอก นี่ลงรักสวยๆเลยครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกโอ้โหพี่ เจ็ดร้อย โทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกครับพี่พี่ครับ เสื้อกรอบฝั่งทนครับเขียวอมเหลืองพระเลี่ยมทองเก่ามาจ้า นี่หลวงพ่อไปสุดยอดความหนังเหนียว นี่หล่อโบราณสวยๆเลยครับ หนึ่งพันบาทครับพี่ มาใช้ นี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เลี่ยมทองเก่ามาครับเนื้อนวะ สวย นี่ตอกชอนะเฉลิมพลนะ หนึ่งพันบาทจ้า สวยจริงครับพี่ สวยจริงๆแล้วนี่นี่นี่พี่ พักกิ่งนี่เลี่ยมทองเก่ามานะครับ พระกิ่งนาอินเดีย โอ้โห นี่ครับ นี่วัดสุทัศน์เลยพี่วัดสุทัศน์วัดสุทัศน์วรารามเลี่ยมทองเก่ามา นี่ครับ พระกิ่งหน้าอินเดียครับ หายากหายากยุคสังฆราชแพรครับ หนึ่งพันบาท แล้วพระกิ่งคลองตะเคียนครับพี่ นี่พิมพ์เล็ก เจ็ดร้อยครับพี่เครื่องรางชั้นหนึ่งครับ จิงจกสองหางจ้ะพี่ ค้าขายโชคลาภเมตตาอยู่ในน้ำมันจันทร์นะพี่ ขอเก้าร้อยเก้าร้อยหายากหายาก เก้าร้อย และ ขุนแผนบ้านกลาง ช้ำๆหน่อยพี่สภาพใช้ อือหือนี่ พระขุนแผนบ้านกลาง โอ้โห ไปดูนี่ โอ้โห เจ็ดร้อยจ้ะ ชอบองค์ไหนโทรทักแอดไลน์มานะจ๊ะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก นะจ๊ะ อี พี นี้กราบสวัสดีครับ